ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าสุดสวยของเราเลยวันนี้มาทำการซื้อรถที่ร้านนะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาเลยดีกว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
เตยค่ะ
พี่เตยนะวันนี้พี่เตยมาซื้อรถอะไรครับพี่
Fortuner ค่ะ
Fortuner Toyota Fortuner นะครับพี่
สดใช่ค่ะใช่
อือฮึเป็นไงครับพี่รถสภาพรถ
สภาพรถดีเลยค่ะโอเค
อือฮึ
ชอบ
อ่าฮะสวยเลยแล้วได้ลองขับยัง
<laughs> สวยเลยค่ะ อ่าลองแล้วค่ะ
อ่าฮะเป็นไงพี่
ดีนะคะถือว่าเป็นมือสองที่สภาพดีมาก
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือเห็นครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอันนี้เดี๋ยวผมถามพี่เตยนิดนึงพี่เตย รู้จักร้านโตโต้คาร์มาจากสื่อไหนครับพี่
เราตอนแรกเราหารถอะเรา search
อืมอืม
จาก Google แล้วก็เจอที่นี่ก็เลยแบบขับรถมาดูเลย
อ๋อ search จาก Google
ค่ะ ใช่ใช่
อ่าฮะ ครับพี่ แล้วก็คือมาดูครั้งแรกแล้วตัดสินใจซื้อได้เลย
ใช่ค่ะก็ตัดสินใจทำเรื่องเลย
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงซื้อกับเซลล์ท่านไหนไปนะพี่
คุณยูค่ะ
อ๋อพี่ยุ
ใช
อ๋อโอเคการบริการของเซลล์เป็นไงครับพี่
่ ดีมากค่ะพี่เขาแบบ ดูแลดีมากจริงใช่ค่ะให้ข้อมูลอะไรแบบอย่างที่เราต้องการทุกอย่างค่ะ
อือฮึ อือฮึครับพี่เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้าหรือว่าครั้งต่อไปพี่เตยอาจจะแนะนำหรือว่ากลับมาใช้บริการที่ร้านไหมครับ
โอ้แน่นอนค่ะ
อือฮึ
<laughs> กลับมาแน่นอนถ้ามีโอกาสแบบอยากเปลี่ยนรถหรืออะไรจะคิดถึงที่นี่แน่นอนค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณพี่เตยมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมฝากให้พี่เตยนิดนึง สุดท้ายก็คือเป็นแบบประเมินในตัวของเซลล์ยูนะครับว่าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่เตยได้หรือเปล่าด้วยการแบบประเมินคือให้พี่เตยกดไลค์ให้เซลล์ยูหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะนับ1
อืม
2 3นะครับถ้าเกิดว่าเซลล์ยูคือโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่เตยนะครับให้พี่เตยกดไลค์ถ้าเกิดยังไม่พอใจหรือว่าอะไรยังไม่ประทับใจก็นั่งเฉยๆได้ไม่เป็นไรนะครับพี่โอเคได้
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าพี่ยุของเรานะจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของลูกค้า ท่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ 1 2 3โอ้โหสุดยอดครับขอบคุณแทนพี่ยุด้วยนะครับขอบคุณพี่เตยด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่เดี๋ยววันนี้มารับรถนะครับแล้วเราลุ้นจับรางวัลกันต้องขอบคุณพี่เตยมากๆนะครับถ้ามีโอกาสหน้าหรือไงครั้งหน้า
อือฮึ อ๋อ
ให้ผมแล้วก็ทางทีมงานทุกคนได้รับใช้กับพี่ครั้งหนึ่งนะครับพี่
โอเค
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่เตยมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ